สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ อยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนา ฟ้าฮ้องหึมหึมอยู่พี่น้องครับ เทิงหัวพี้ ครึ้มแฮงเลยพี่น้อง ฝนตกครับ ปูนเสียงฟ้าลั่น เสียงฟ้าลั่นค้อง ฮ้องตึ้งตึ้งอยู่พี่น้องบัดนี้ มาทุ่งนาเหมือนเดิม นี่บัดที่นี่ มาปลูกบักถั่วมื้อนั้นกับยายติ่ง เกิดแล้วพี่น้องครับ เกิดแล้ว เกิดแล้ว มันเป็นสายไปเยอะพุ่น อีกบ่ทันโดนก็สิได้กินบักถั่วแล้วตอนนี้ สิได้เฮ็ดค้างให้เพิ่นแล้วบัดนี้พี่น้อง เฮ็ดค้างบักถั่ว นี่คือเสียงเป๊ะเป๊ะบัดที่นี่ โซลาร์เซลล์ อะเธอ บัดนี้แหม หันมาทางนี้บัดนี้ ผู้ใดล่ะเฮ็ดหยังอยู่น่ะบัดนี้ แม่มึงนี่ ลูกสาวข่อยติหลกกล้าอยู่นั่น <laughs> นี่ เอิ้นแม่ติ่งพาลูกพาเต้า
ปวดแอว
หลกกล้าอยู่ น้องแอปเปิ้ล น้องชมพู่ กับคุณยายเตะกล้าขี้ตมอัดตากันซะนั่นนี่นะ พี่เด้ทางงามๆ พี่คือบ่หลกให้ก็งามอยู่
เออ นั่นเด้ พากันหลกไปอยู่
หลกง่ายบ่ชมพู่ มาเบิ่งชีวิตลูกสาวชาวนาพี่น้อง สาวชาวนา นี่ ทางนี้ข้าวหว่านพี่น้อง หญ้าก็หลายแล้วบัดนี้ เอา ไก่ก็พอไก่กิน เอา ปลูก ทั้งหมดได้จักมัดแล้ว
235
235 ไว้มันบ่พอนาง่ายแล้วนี่ เป็น 500 600 บ่ถึงสิพอ ได้ตีกาทวนๆ พี่น้อง โอ้ คือสำบายแต่นั่งตั้งอยู่บ่พาหักติละแม่
พากันนั่งสองคน บ่ต้องนั่งหันหลังใส่กัน
โอ้ ได้จักมัดแล้วพากันหลกนั่นน่ะ
ได้ผู้ละ 10 มัด
มัดละจักบาทละบัดนี้ มัดละ 10 บาท
มัดละ 10 บาทพะนะ
ปาด
แม่เลยว่าแม่จังสังขังเลยนะ
มัดจักบาทก็สิได้จ้างตัวสาวครูมาหลกซอยปะนี่
โอ้ย สาวครู ครูหยัง
ครูตุ้ย
นี่ ครูตุ้ย
ยาย อันจักตอกแล้วหมดแล้วติ เบิ่งกล้าพี่น้อง โอ้ สุดเลย มื้ออื่นสิได้แบกเคียงตัดหญ้ามานำตัวนี้ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ ยาวหมดแล้วกล้าหญ้าก็ได้
โทรหาเพิ่นมาปั่นนาให้เด้อ
เอ้า บ่รถไถนาน้อยไถติ
มันสิแล้วง่ายติบ่
โทรหาใส่ไปบอกพญาตู่ บอกปั๊บแล้วก็มาปั๊บเลยล่ะ มึงบอกไงเอียะ บอกให้ผู้ใดก็มา เพิ่นก็มาหมดนั่นล่ะ เขาว่าสิตื่นขึ้นมารถไถนาน้อย ข่อยไถลองเบิ่งซั่นเด้
โอ้ย
ฮะ
ทันดอก
จะสิ
ไปแต่หมู่บ้านเพราะว่าอยู่
จะสิปั่นแล้วหมดเลยนั่นน่ะ เป็นไปได้เหรอ ฮะ บ่มี แล้วบ่มีนั่น แล้วบ่มีแนวปั่น โอ้ย เสียงฟ้าฮ้อง ยังอย่างหนึ่งก็คือเสียงเขียดตะนาฮ้องเนาะเฒ่า
หันเสียงเขียดฮ้องอยู่งู
งูกินมาแอบแอบนี่ โอ้ มึงสาวคู่ เอานำเข้าไปละ เป็นจังได มันเป็นตาเป็นชาวนาบ่ หรือเป็นตาเรียนสูงๆ นี่ คันเรียนบ่จบก็สิเป็นจังซี่เด้ บัดนี้
เรียนจบอยู่ คันบ่ได้เป็นหยังก็คือเก่าล่ะ
เอา
เรียนจบอยู่แล้ว แต่คันบ่ได้เป็นหยังซั่นดอก
ลุกขึ้น ลุกคือสมัยเก่าดู พวด พวด พวดดู มันขาดบ่เคย บ่ขาดหรอกไง
ขาดแต่ว่าหญ้า
มันหญ้า
หม่องนี้มีหญ้า เดี๋ยวหน่อยบ่มีหญ้า
เอาเตะเบิ่ง มันลุกขึ้นเตะก้าเบิ่งนี่
มันมีหญ้า
ห้องก็พากันมาหัดหลกนี่ นี่ สลกฮอดแล้วนาเป็นทงเฮ็ดจังได๋ มันคือเจียกคักเจียกแหน่แท้เอา ป๊าด สองสาว เอาหันหน้ามายกมือบายบายใส่เด้อ
เอากระโปรงมา
หนึ่ง สอง สาม อย่างก็คือ เฮ็ดคือไม้พัชรีเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้อะ
<laughs> มันไม่ใช่ตัวตน หม่องสูงๆ นี่มันต้องไว้ถ้าย่างน้ำ พูนลกไปทางมันสั่นๆ พู้น คือจะไปย่างเหมือด
เออ อันใดยาว
มันก็ไม่ต่างกันดอกวะ
อันไหนยาวเราก็จุกมันไว้
เอาไปล้างก่อนป้าตัวเอง
200 กว่าพุ้น
200 กว่ามัด อยู่นี่ก็สิได้พอ 200 บ่เหลืออยู่นี่
ไก่งอนพุ้นตัว ทางสิบ่พอ
เอา
แต่เฮาเอามาแต่พุ้นจักมัด เฮามาแต่บ้านจักมัด
100 กว่ามัด
กล้าดีๆ ดิ
ยินบ่ ฮะ
ดำซะ ในโลก เลยจะบ่ได้นั่งแล้วก็ตอน
ในโลงกับเปียง ในโลงกับแปรเบิดเนาะ เฒ่า ไถไว้อยู่ไถแปรโอน ให้ไผก็มาไถ
ให้ใช่
ใช่ ไถแปรเบิดเด้อ
มาไถใหม่อีกเด้อ มาไถซ้ำ เดี๋ยวสิเอาลองเอารถไถนาหน่อยไถลงเบิ่งมันไถได้บ่
บ่ บ่ มันสิบ่แล้ว
บ่แล้วก็
เอิ้นคนมาซอย
บอกพ่อใหญ่ตู้นั่นแหละ มื้อแลงเอามาปั่นให้ แต่ว่าน้ำมันสิบ่ได้สูบออกติเธอ
บ่สูบดอก มันบ่แม่นบกหลายเลยติ เจ้าบ่ทันได้ไปเบิ่ง
เอา
ไปย่างไปเบิ่ง มันหยัง
เข้าไปเด้อ
เอาบ่พอสิเฮ็ดตั้งให้ ตั้งแบบในยูทูบเขาเฮ็ดนั่น ตั้งดำนา เฮ็ดตีแป้นขึ้นซะแล้วผูกใส่ดาก เฮ็ดขายั่งขาหนึ่ง นั่งเจาะลงดำ เอาบ่เฒ่าสิเฮ็ดให้ ผูกใส่ดากไผดากมัน
มันสิแล้วง่ายติ
ฮะ
นั่งดำมันก็บ่
นั่งดำแหละ เป็นตาจ้างบ่พี่น้อง เป็นตาจ้างสองสาวสามสาวนี่ไปหลกบ่นี่ เป็นตาได้บ่ แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งว่ากล้าสิบ่ขาด แต่ว่าสิบ่บวบบ่ละติกำ ไม่หยัง ไม่หยัง ไล่หยังกัน ไล่ตีกันบ่ หรือหมาไล่ ไก่ท่านดับทั้งทงโน้นพี่ เสียงไล่ ไล่กันซื่อๆ ติ
เนี่ยมันนะว่าเดี๋ยวเจ้ามัดแล้วมันกลายหลายเลย
บ่ตอดกินอันนั้นของยายหมดแล้วติ มันคือขึ้นไปทางพุ่น ป่าถั่วดินพุ่น ย่านหยังบ่ย่าน ย่านขี้ไก่เดียน เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ ชีวิตชาวนาเป็นจังซี่ล่ะ หลกกล้ายามมื้อแลง เสียงกลองแลงตึงถึง ตึงถึงแต่สมัยเก่า มื้อใดเข้าพรรษายาย จักหน่อยก็สิ นี่ล่ะ ดำนาก็สิตึงถึง ตึงถึงมุงอยู่นี่แหละ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง